สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิยพรอกกว้างนะคะ ตำแหน่งนักพัฒนาชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลวิเชตนครค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลวิเชตนคร มีพื้นที่ในเขตความรับผิดชอบจำนวน 11 หมู่บ้านนะคะ และคนพิการที่ได้รับการจ้างงานจะปฏิบัติงานประจำอยู่ที่กองสวัสดิการสังคมนะคะ ซึ่งในกองจะมีภารกิจคือ งานสวัสดิการสังคม งานพัฒนาชุมชน งานสังคมสงเคราะห์ และงานการเกษตรค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลวิเชตนครได้รับการจ้างงานคนพิการจำนวน 2 คนนะคะ คือ 1. นางสาวปุญญพัฒน์เป็นแรงค่ะ ตำแหน่งผู้ช่วยงานพัฒนาชุมชนนะคะ มีหน้าที่ในการจัดทำข้อมูล ฐานข้อมูลคนพิการ ผู้ด้อยโอกาส ให้บริการประชาชนที่มาติดต่อขอรับบริการนะคะ เช่นการรับลงทะเบียน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ เด็กแรกเกิด และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายนะคะ 2. นางสาวพานุมาตร มหาสุขามินค่ะ ตำแหน่งผู้ช่วยงานบริการประชาชนนะคะ มีหน้าที่ทำความสะอาดบริเวณสำนักงาน อาคารกองสวัสดิการสังคมค่ะ ให้บริการอำนวยความสะดวกแก่ผู้มารับบริการ และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปุญญพัฒน์เป็นแรง พิการทางการเคลื่อนไหว ตำแหน่งผู้ช่วยงานพัฒนาชุมชน ก่อนจ้างงานชีวิตค่อนข้างลำบาก ต้องออกไปทำงานที่ต่างจังหวัด รายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย ทำให้มีภาระหนี้สินเพิ่มมากขึ้นค่ะ หลังจากได้รับการจ้างงาน ชีวิตก็ดีขึ้นหลาย ๆ ด้าน การงานได้ให้บริการประชาชน และให้คำแนะนำแก่ผู้มาติดต่อในส่วนงานราชการ งานสังคมได้มีส่วนร่วมทำกิจกรรมร่วมกับทางหน่วยงานและชาวบ้าน เช่น กิจกรรมจิตอาสา และกิจกรรมประเพณีต่างๆ การออม นอกจากรายได้หลักจากการทำงานแล้ว ก็ยังมีรายได้เสริม เช่น เย็บผ้า ตัดต่อขากางเกง เก็บของเก่าไปขาย ซึ่งรายได้จากส่วนนี้นำเอามาไว้เป็นเงินออม เอาไว้ใช้จ่ายยามฉุกเฉิน เรื่องสุขภาพ หลังจากที่ได้เข้าร่วมกิจกรรม 90 วันมหัศจรรย์ของฉัน ก็ได้ออกกำลังกายทุกๆวันวันละ 30 นาที ทำให้เรามีสุขภาพที่ดี หันกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองอีกครั้งค่ะ คุณค่าที่ได้รับจากการได้ทำงาน ได้มีงานทำใกล้บ้าน ได้อยู่ดูแลแม่ ได้มีเงินเก็บและมีรายได้แบ่งเบาภาระครอบครัว สุดท้ายนี้ดิฉัน นางสาวปุญญพัฒน์เป็นแรง ขอขอบคุณบริษัทปูนซีเมนต์ไทยลำปางจำกัด ที่ได้ให้โอกาสได้มีงานทำใกล้บ้าน และมีรายได้มาเลี้ยงดูครอบครัวค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภานุมาศ มหัสกามิน ตำแหน่งผู้ช่วยงานบริการประชาชน ปฏิบัติงานอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลวิเชตนคร แต่ก่อนยังไม่ได้รับการจ้างงาน ไม่มีรายได้ประจำ ค่าใช้จ่ายในครอบครัวค่อนข้างเยอะ หลังจากได้รับการจ้างงานทำให้มีรายได้เพิ่ม มาเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว และแบ่งออมเข้าบัญชีทุกเดือน การทำงานทำให้เรารู้จักผู้คนมากมาย และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และตรงต่อเวลา มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น และได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในชุมชน การเข้าสังคมสามารถปรับตัว พูดคุยสื่อสารและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันได้ สุขภาพหลังจากที่เข้าร่วมกิจกรรม 90 วันมหัศจรรย์ ทำให้มีสุขภาพจิตที่ดีรวมไปถึงสุขภาพที่แข็งแรงของร่างกายและจิตใจ ดิฉันรู้สึกภูมิใจและดีใจที่ได้รับการจ้างงาน เพราะว่าไม่ใช่แค่ได้รับค่าตอบแทนอย่างเดียว ยังได้รับคำชมจากผู้มาใช้บริการ ทำให้รู้สึกมีคุณค่า ท้ายสุดขอขอบคุณบริษัทปูนซีเมนต์ไทยลำปางจำกัด ที่ให้การสนับสนุนการจ้างงาน ทำให้มีรายได้เพิ่ม ทำงานใกล้บ้าน ได้อยู่ดูแลพ่อแม่และลูกๆ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการจ้างงานแบบนี้ตลอดไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ในส่วนแนวทางการพัฒนาคนพิการนะคะ ทางหน่วยงานจะส่งเสริมให้คนพิการเข้าร่วมอบรมด้านอาชีพต่างๆ ที่ทางหน่วยงานได้จัดทำขึ้น และยังส่งเสริมให้คนพิการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ในชุมชนด้วยค่ะ และก่อนที่จะมีคนพิการเข้ามาทำงาน ทางหน่วยงานจะมีปัญหาในการจัดเก็บข้อมูลต่างๆ ที่ยังไม่เป็นระบบ และการให้บริการบางครั้งก็เกิดความล่าช้า เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่ที่ไม่เพียงพอค่ะ แต่หลังจากที่หน่วยงานมีผู้พิการเข้ามาทำงาน การให้บริการประชาชนผู้มารับบริการมีความสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ และทางองค์การบริหารส่วนตำบลวิเชตนคร ต้องขอขอบคุณบริษัทปูนซีเมนต์ไทยลำปางจำกัดด้วยนะคะ ที่สนับสนุนการจ้างงานให้ผู้พิการได้เข้ามาทำงานในองค์การบริหารส่วนตำบลวิเชตนครค่ะ ขอบคุณมากค่ะ